แม่มาโคตร
ไหนหูกระปูน่ะ
โอ้ย
แมนบอ
เปียก
นี่ตินี่ติหูกระปู บ่ได้กระปูบ่
ก็เห็นหู
เห็นบ่
บอ
น้าตัง น้าตังเล่นกระปูติ
มาตอน
อีลาถือกระคูถือกระคูน้าตังถือกระคู ถือกระคูเร็ว
ไม่เอา บนตกแล้ว
อีลากางโฮมกางโฮม เปิดอันนั้นออกก่อน เปิดไอ้นั้นก่อนซิปไอ้อันนั้นแม่ตัวล็อกกันแม่ อุ้ย
โอ้มันแม่ไข่ด้วยล่ะน่ะ
เออ บอกใครแม่ใครเหรอ
อืมไข่เต็มตูเต็มตองเลย
อุ้ย
คือบ่เห็น
ผลงานของเรา